สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในปัจจุบันนี้นะคะเราต้องยอมรับเลยนะคะว่าปัญหาเกี่ยวกับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่มักจะเกิดขึ้นมากมายแล้วก็หลากหลายปัญหาในประเทศไทยและจากปัญหาเหล่านี้เองนะคะทำให้มีหน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆพยายามที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้นะคะเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้น้อยที่สุดและแน่นอนค่ะว่าหนึ่งในองค์กรที่คุณผู้ชมจะต้องนึกถึงนั่นก็คือองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยนะคะหรือว่า World Animal Protection ซึ่งหลายคนนะคะอาจจะคุ้นหูหรือว่าพอจะรู้จักกันมาบ้างแล้วแต่ในครั้งนี้ค่ะเกมและรายการ Lady Society นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปทำความเข้าใจนะคะกันอย่างลึกซึ้งถึงการทำงานขององค์กรอย่างแท้จริงว่าองค์กรเนี่ยเขาทำงานในรูปแบบไหนแล้วก็ดำเนินการอย่างไรนะคะเกมขอต้อนรับนะคะสัตวแพทย์หญิงชนัดดาเครือประดับหรือว่าคุณหมอนิ้งค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะคุณหมอขาเกมอยากทราบถึงที่มาที่ไปขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็มีปณิธานในการทำองค์กรอย่างไรบ้างคะ
ค่ะจริงๆองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะคะก่อตั้งครั้งแรกเลยเนี่ย เมื่อปีพุทธศักราช 2493 นะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ในประเทศไทยเนี่ยจัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช
อืม
2550 ค่ะองค์กรของเรานะคะก็มีวิสัยทัศน์
ค่ะ
ในการที่จะขับเคลื่อนผู้คนและก็โลกใบนี้นะคะเพื่อที่จะยุติการทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ส่งเสริมด้านสวัสดิภาพสัตว์ค่ะขณะนี้นะคะองค์กรของเรามีสาขาอยู่ 15 สาขาด้วยกันทั่วโลกค่ะ
อืมดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์เดียวกันทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ We move the world to protect animals ค่ะ
อืมแล้วพอหลังจากที่องค์กรน่ะค่ะได้มาอยู่ในประเทศไทย เราได้มีการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
องค์กรของเรานะคะก็เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะเราก็มีการรณรงค์ให้ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับ
อืม
ประชาชนชุมชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะถ้าจะให้เปรียบเทียบการดำเนินงานขององค์กรกับองค์กรอื่นๆหรือว่ามูลนิธิอื่นๆที่เกี่ยวกับสัตว์ที่มีในประเทศไทยคุณหมอจะพอจะอธิบายได้ไหมคะว่าองค์กรของเราเนี่ยดำเนินงานในรูปแบบไหนหรือดำเนินงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนยังไงบ้างคะ
อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ค่ะเราก็มีการให้ความรู้แล้วก็
อืม
ร่วมกันรณรงค์นะคะกับประชาชนใน
ค่ะ
ทั่วไป
อืม
นอกจากนี้เราก็ยังมีการทำงานด้านนโยบายค่ะแล้วก็มีการร่วมมือกับภาครัฐด้วย
ค่ะ อืมอย่างกรณีการดำเนินงานในนโยบายอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมันได้มีการเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการรวบรวมรายชื่อเหรอคะ
ค่ะ ค่ะเรามีการหลายรูปแบบจริงๆมีหลายรูปแบบนะคะแต่ว่าอย่างการรวบรวมรายชื่ออย่างที่คุณเกมถามมาเมื่อกี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่องค์กรได้ทำค่ะในโครงการ
อืม อืม
ด้านสัตว์ป่าของเราอะนะคะก็จะมีการรวบรวมรายชื่อเพื่อเปลี่ยนกฎหมาย
ค่ะ อืม
นะคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าอย่างองค์กรของเราเนี่ย ก็จะมีโครงการที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์เลี้ยงในฟาร์มอย่างสัตว์ป่าเนี่ยเราก็จะ ไม่สนับสนุนให้ใช้สัตว์ป่าเพื่อความบันเทิงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีการรวบรวมรายชื่อเพื่อที่จะเสนอยื่นเพื่อเปลี่ยนกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าอย่างกรณีอย่างที่คุณหมอได้บอกไปเนี่ยในเรื่องของการแสดงเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะค่อนข้างรณรงค์กันหนักมากเลยทีเดียวที่แบบว่าไม่ พยายามไม่อยากให้สัตว์เนี่ยมากลายเป็นเหมือนเป็นนักแสดงเล่นตามแบบว่าตามสวนสัตว์อย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าสัตว์หนึ่งตัวที่จะแสดงออกมาได้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆคนส่วนใหญ่นะคะจากที่เราเคยได้ทำการสำรวจแล้วเนี่ย
อืม
ผู้คนที่มาชมการแสดงสัตว์เนี่ยก็เป็นคนที่รักสัตว์ทั้งนั้นนะคะอยาก
อืม
ใกล้ชิดสัตว์เห็นว่าสัตว์แสนรู้เลยสนใจที่จะเข้ามาดูการแสดงนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกว่าที่สัตว์แต่ละตัวเนี่ยจะมาใช้ในการแสดงให้ทุกคนได้เห็นกันอยู่เนี่ยโดยเฉพาะสัตว์ป่า
อืม ค่ะ
พวกเขามีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าค่ะ
อืม
กว่าที่จะมาอยู่ถึงจุดนี้เนี่ยเขาต้องผ่านการฝึกที่ค่อนข้างจะ โหดร้ายเพื่อที่จะเปลี่ยนสัญชาตญาณนั้นๆ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอเองว่าในมองว่าในเรื่องการรณรงค์เรื่องเนี้ยค่ะในประเทศไทยอะ
ค่ะ
มันยังดูค่อนข้างที่จะประชาชนจะเข้าถึงยากไหมคะ
ก็ด้วยความที่อาจจะ ในกรณีของสัตว์ป่านะคะในกรณีของช้างเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าความใกล้ชิด
ค่ะ
กับช้างกับ สังคมไทยเนี่ย
อืม
มาเป็นมาค่อนข้างช้านานแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่ ช้างอยู่คู่กับเรามา แล้วก็ใช้เพื่อการแสดงหรือว่ากิจกรรมอื่นๆมาค่อนข้างจะนานเนี่ย
อืม
ก็อาจจะทำให้ คนส่วนใหญ่หลงลืมไปในส่วนนี้ค่ะ
อืมถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกง่ายๆเลยก็คือว่าจริงๆแล้วอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยคนไทยผูกพันกับช้างใช้งานช้างเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงอยากให้คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นกันจนชินตาก่อนที่จะมีกฎหมายออกมาเป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องของการที่ว่าเอาช้างมาเดินขายพวกผลไม้เดินตากแดดกันที่มักจะชอบแบบว่ามีการเอาแผ่นซีดีไปติดหางช้างซึ่งปัญหาเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเกิดมานานแล้วก็ต่อเนื่องแต่ในที่สุดมันก็ได้รับการแก้ไข
ค่ะ
จนออกมาเป็นกฎหมายว่าต่อไปนี้ห้ามใครนำช้างมาเดินเพื่อหาเขาเรียกว่าทำอาชีพแบบนี้แล้วในส่วนขององค์กรเองอะค่ะได้มีนโยบายหรือว่าการดำเนินงานอะไรที่เกี่ยวกับการดูแลช้างบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะคือตอนนี้เราก็มี การร่วมกันผลักดันนะคะให้มีพรบช้างขึ้นมานะคะเพื่อที่จะปรับปรุงให้ปางช้างต่างๆเนี่ยมีการจัดสวัสดิภาพที่ดีและเหมาะสมให้กับช้างเพื่อให้สอดคล้องกับ
ค่ะ
กระแสการท่องเที่ยวของในปัจจุบันด้วยที่ นักท่องเที่ยวเนี่ย ต้องการที่จะเห็นช้างเนี่ยได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับเขาจริงๆเป็นธรรมชาติจริงๆอะค่ะมากกว่าในด้านการแสดงหรือว่าเอามาโชว์ต่างๆ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วองค์กรของเราอะค่ะดูแลสัตว์ประเภทไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะหลักๆในตอนนี้นะคะองค์กรก็จะให้ความสำคัญใน เกี่ยวกับสัตว์ป่านะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงในฟาร์มนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ในชุมชนด้วยค่ะ
อืม อืม
สัตว์ในชุมชนนี่เราก็จะเน้นด้านน้องหมา
อ่า
ค่ะ
กำลังจะถามคุณหมอพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าในส่วนตัวของคุณหมอเองเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างในองค์กรคะ
ค่ะสำหรับตัวหมอเองเนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลด้านสัตว์นะคะแล้วก็
อืม
สวัสดิภาพสัตว์ให้กับ
ค่ะ
โครงการต่างๆในองค์กร
ค่ะ
ก็ จะเป็นทั้งสัตว์ป่าแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงในฟาร์มบ้างแต่หลักๆเนี่ยหมอจะดูใน
ค่ะ
โครงการที่เรียกว่า Life's Better with Dog ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวกับสัตว์ในชุมชนอย่างที่ได้บอกไปแล้วค่ะ
ค่ะ ที่มาของโครงการมาได้ยังไงคะคุณหมอ
คือ จริงๆแล้วเนี่ย เราก็มีผลวิจัยต่างๆมากมายนะคะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะทำให้ ช่วยในด้าน สุขภาพของคนด้วย
อืม
บางครั้งเนี่ยก็อาจจะช่วยลดภาวะการซึมเศร้าบ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วคนเนี่ยก็นิยมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนที่
ค่ะ
สัตว์ยังตัวเล็กๆยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ย
ค่ะ
คนก็จะชื่นชอบแต่ว่าพอโตแล้วบางทีไม่น่ารักแล้วไม่เหมือนตอนเด็กๆคนก็จะเริ่มทิ้งน้องหมาบ้างละมันก็จะทำให้เกิดมีเป็น
อ่าใช่ ค่ะ อืม
สุนัขจรจัดบ้างแมวจรจัดตามที่เราเห็นกันอยู่นะคะนอกจากนี้เนี่ยบางทีในส่วนนี้มันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นในสังคมบ้างแล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันก็จะมีปัญหาด้านโรคติดต่อ
อ่าใช่ค่ะ
จากสัตว์สู่คนด้วย
อืม ค่ะ
ทางองค์กรก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยในแต่ละปีนะคะ ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าด้วยกันเนี่ยประมาณ 59,000 คนทั่วโลก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ 95% จากผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเนี่ยก็เกิดขึ้นที่ทวีปแอฟริกาและก็เอเชีย
ค่ะ
ซึ่งไทยก็เป็น
เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อยู่ในนั้นใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่า ทุกๆวันเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตถ้าคิดคำนวณแล้วเนี่ยทุกๆวันจะมีคนเสียชีวิตประมาณ160 คน
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย1คนจะเสียชีวิตในทุกๆ9นาทีถ้า
ค่ะ
เราคิดคำนวณเป็นตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันใช่ซึ่งปัญหาเนี้ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้ง่ายๆเลยด้วยการฉีดวัคซีน
เยอะเออ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วณปัจจุบันการรับรู้ของประชาชนในเรื่องนี้
ค่ะ
คุณหมอเองคิดว่ามันเพียงพอหรือยังคะ
คิดว่าการรับรู้ของ คนในสังคมเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นมากค่ะเพราะก็มีหน่วยงานในหลายๆหน่วยงานร่วมมือกันในส่วนนี้จากสังเกตจากปีแรกๆเนี่ยที่เราเริ่มงานในส่วนนี้มานะคะเวลาบางครั้งที่เราไปใน
อืม
พื้นที่ที่ค่อนข้างจะ ธุรกันดารหน่อยหรือว่าห่างไกลนะคะแล้วก็อาจจะอยู่
ค่ะ
เป็นอำเภอที่อยู่ติดกับชายแดน
ชายแดนอืม
ค่ะบางครั้งเนี่ยชาวบ้านเขาก็ยังไม่ได้เข้าใจในส่วนนี้สักเท่าไหร่อะค่ะว่าพิษสุนัขบ้าคืออะไร
อืม อ่า
เอ๊ะมันเกิดได้ยังไง มันติดต่อยังไงอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ยังไม่ค่อยจะทราบข้อมูลในส่วนนี้เท่าไหร่แต่ด้วยความที่จากการที่เราทำงานมาแล้วก็
ค่ะ
ด้วยภาครัฐเองก็ค่อนข้างจะ
ค่ะ
ทำงานในส่วนนี้ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า
ค่ะ
ค่อนข้างประชาชนค่อนข้างจะได้รับความรู้ที่มากขึ้นนะคะส่วนนี้
ค่ะ และเกมเห็นมาว่าทางองค์กรเองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าในการมีส่วนร่วมกับภาครัฐเนี่ยอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งว่าเรามีส่วนร่วมกับภาครัฐยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่าง ในปีที่ผ่านๆมานะคะเราก็มีการ ร่วมมือกับทางกรมปศุสัตว์อะค่ะจัดการให้ความรู้ กับคุณครูในโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะคะ
อืม ค่ะ
รวมถึงโรคพิษสุนัขบ้าด้วย ให้กับคุณครูในจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดนะคะแล้วก็
อืม
มีการถวายความรู้ให้กับพระสงฆ์
อืม
เกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อแล้วก็พิษสุนัขบ้าด้วย
ค่ะ
คุณเกศอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไป
เออ
ถวายความรู้กับพระสงฆ์
เออทำไมต้องเออต้อง <laughs> ต้องให้พระสงฆ์ทราบด้วย
เพราะว่าเราจะสังเกตว่า ในบ้านเราเนี่ย
อืม
วัดกับชุมชนก็จะเป็นอะไรที่
ใกล้กัน
ค่อนข้างจะใกล้กันค่ะแล้วก็เราจะสังเกต
อ่า
ได้ปกติเลยว่าตามวัดเนี่ยจะมีน้องหมาน้องแมวอ่ะ
อ่าใช่
ถูกทิ้งอยู่ตลอดเวลาใช่ค่ะ
ถูกทิ้งเยอะมากอืม
แล้วบางครั้งเนี่ยพระเองเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเอ๊ะฉันจะต้องดูแล
ต้องดูแลสุนัขยังไงอ่า
น้องหมาพวกนี้ยังไง ต้องจัดการยังไงเพื่อให้เขาปลอดภัยกับจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ตัวพระเองก็เหมือนกัน
ค่ะ
ว่า ท่านจะ ป้องกันตัวเองจาก
อืม
โรคติดต่อต่างๆได้ยังไงเพราะฉะนั้นคิดว่าที่วัดเนี่ยก็เป็น
อ่า
ส่วนสำคัญเลยที่ต้องให้ความรู้ในส่วนนี้ค่ะแล้วก็ทางองค์กรก็ได้จัดการถวายความรู้กับพระสงฆ์เป็นคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะที่มีการ
อืม
ให้ความรู้ด้านนี้กับพระสงฆ์ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเกมทราบมาว่ายังมีการเขาเรียกว่าเราเหมือนมอบวัคซีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือ ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราก็มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องทั้งด้านออนไลน์แล้วก็จัดกิจกรรมให้กับประชาชนได้เข้าร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาเราก็มีการ ให้ประชาชนเนี่ยได้ส่งรูปภาพเข้ามาร่วมกับเรารูปภาพที่ถ่ายกับน้องหมานะคะ1รูปภาพเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น1วัคซีน
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ในปีถัดมาเนี่ยเราก็มีการให้ประชาชนเนี่ยร่วมกันลงชื่อเพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขแล้วก็
ค่ะ
ร่วมลงปฏิญญาเพื่อที่จะเป็นผู้ที่เลี้ยงสุนัขอย่างมีความรับผิดชอบอะค่ะ
ค่ะ
จาก1รายชื่อเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น1วัคซีนเพื่อที่จะมอบให้กรมปศุสัตว์นะคะตลอด
อืม
3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการมอบวัคซีนให้กับกรมปศุสัตว์อะค่ะมากกว่า 30,000 โดสด้วยกัน
เกมยังทราบมาว่าทางองค์กรเองเนี่ยยังมีการเขาเรียกว่านำอาหารไปบริจาค
อ๋อ
ให้กับน้องหมาน้องแมวตามวัดอีกด้วยเหรอคะ
ค่ะจริงๆอันนี้เป็น กรณีเฉพาะกิจนะคะเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
คือ เราก็ทราบข่าวมาว่ามีคนทิ้ง น้องหมาน้องแมวเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
ทางองค์กรก็เลยจัดหาอาหารเพื่อที่จะไปมอบให้ ทางที่วัดนะคะ ที่เราก็ไปที่วัดหัวคูมา
อืม ค่ะ
ปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้เราก็จะมีการจัดไปให้อีกอะค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยัง อาจจะเอาอาหารไปช่วยสุนัขจรจัดในแถวชุมชนดินแดงด้วย
อืม
ค่ะ
อันนี้ทำไมคุณหมอกับองค์กรถึงเลือกเป็นที่วัดหัวคูอะคะ
คืออันนี้เราได้ทราบข่าวมา เพราะว่าที่นั่น มีน้องหมาน้องแมวถูกทิ้งค่อนข้างเยอะ จากปีที่แล้วเนี่ยเราก็เข้าไปดูมีประมาณ300กว่าตัวค่ะ
อืม
ล่าสุดปีนี้จากโควิดรอบล่าสุดเนี่ยค่ะ ทางวัดก็แจ้งมาว่าตอนนี้มีเกือบ 400 ตัว
<chuckles> เพิ่มขึ้นแบบว่าเท่าตัวเลย
เพิ่มขึ้นใช่ค่ะ แต่จริงๆที่อื่นคือเราก็ได้ข่าวมาว่ามีเหมือนกัน แต่ว่า
อืม
ด้วยความที่บางที่เนี่ยก็อาจจะอยู่ไกลออกไป แล้วก็บางที่ก็มี กลุ่มหน่วยงานหรือว่ามีใครเข้าไปช่วยเหลือบ้างแล้วค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราทำเท่าที่เราจะช่วยได้
ค่ะ
ค่ะ
จากปัญหาในเรื่องของสุนัขจากที่คุณหมอได้สัมผัสมาตั้งแต่เริ่มทำโครงการ คุณหมอมองว่าอะไรคือต้นเหตุของปัญหาในปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดอะค่ะ
จริงๆคิดว่าการสร้างจิตสำนึกในการมีความ เลี้ยงสุนัขกับมีความรับผิดชอบนะคะเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยสุนัขจรจัดน่ะก่อนที่เขาจะมาเป็นสุนัขจรจัดเขาก็ต้องเป็นสุนัขที่มีเจ้าของมาก่อน
มีบ้านมาก่อน
ใช่ค่ะ คือคิดว่าก่อนที่ ทุกคนนะคะจะตัดสินใจเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งอะค่ะก็ควรที่จะ มา คิดให้แน่ใจซะก่อนว่าเราเนี่ยจะสามารถเลี้ยงดูเขา
อืม
ไปได้ตลอดชีวิตหรือเปล่า เพราะว่า สัตว์ตัวหนึ่งน้องหมาน้องแมวตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจเนาะ
ค่ะ
ต้องการความรักความการดูแลเอาใจใส่เหมือนเราอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะ รับเขามาเลี้ยงก็อยากให้มั่นใจเพราะว่าเขาเนี่ย จะสามารถดูแลเขาไปได้ตลอดชั่วชีวิตของเขาค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยการที่สัตว์มี ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีสวัสดิภาพที่ดีนะคะ เขาก็จะมีส่งผลให้สุขภาพเขาดีไปด้วยนะคะ เพราะเมื่อสุขภาพเขาดีเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นโรค
อืม
ถ้าเขาเป็นโรคเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ติดต่อมายังเราได้เพราะฉะนั้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ติดต่อมาถึงเราได้ถึงผู้เลี้ยงได้
ชีวิตสัตว์กับเราเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าสวัสดิภาพสัตว์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องคำนึงถึงอย่างมากเลยอะค่ะ
คุณหมอคะเราพูดกันมาขนาดนี้แล้วคงอยากมีแบบเขาเรียกว่าคุณผู้ชมบางส่วนที่อยากจะแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำกิจกรรมกับทางองค์กรแล้วแบบนี้จะไปสามารถติดตามข่าวสารอะไรยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ถ้า ท่านผู้ชมนะคะอยากจะไปติดตามกิจกรรมข่าวสารขององค์กรนะคะก็ ติดตามได้ที่ Facebook ขององค์กรเลยค่ะโดยพิมพ์เข้าไปว่าองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะคะก็จะเจอองค์กรของเราค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเรียกได้ว่าเราได้มารู้หลักการทำงานจริงๆขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยนะคะว่าเขาทำงานกันแบบไหนเขาแบบว่าเพราะว่าบางคนค่ะคุณหมออาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยองค์กรนี่คือการแบบลงไปช่วยเหลือสัตว์หรือเปล่าอ่ะวันนี้ถือว่าเราเข้าใจกันแล้วว่าจริงๆแล้วองค์กรเราคือรูปแบบการทำงานเป็นแบบไหนเราอาจจะไม่ได้ hardcore เหมือนที่อื่นแต่เราคือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนั่นเองยังไงนะคะเกมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ คุณผู้ชมคะและก่อนที่จะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะไปฟังเสียงนะคะของพระนะคะจากวัดหัวคูนะคะท่านจะพูดถึงความรู้สึกค่ะในการที่องค์กรนะคะได้นำอาหารไปมอบรวมไปถึงนะคะฝากข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
จิตสำนึกที่เขาจะเอาหมามาปล่อยนะ คือก็ไม่ได้ไม่มีอะไรมากแต่อยากจะว่า คืออยากปล่อยจริงๆนะครับ เลี้ยงไม่ได้จริงๆก็ขอให้มาแจ้งมาบอก ไม่ใช่ว่าเอามา ไปปล่อยไว้เฉยๆวางไว้เฉย เราก็ไม่รู้อย่างเงี้ย เราทำจำเป็นจะต้องบางครั้งบางคราวที่เขาเอามาไว้เนี่ย มันก็เจอผมมากหมาใหม่หมาเก่ามันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน บางตัวเขาบางทีเขาไม่ได้ฉีดยามาเงี้ยเราก็กลัวเราจะ มีปัญหา เรื่องไอ้พวก อะไรก็เรียกหมา พิษสุนัขบ้าน่ะก็กลัวอยู่ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ถ้าเขามาแจ้งมาบอกเราเนี่ยถือว่าจะฉีดยาแล้วทั้งฉีดยาถ้าเขาไม่แจ้งไม่บอกเราก็ไม่ได้ฉีดยาอย่างเงี้ย องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะครับ ก็ยังดีนะเข้ามาช่วย เยอะนะครับได้เยอะดูแล เนี่ยเอาคน เขาไม่สนใจก็สนใจขึ้นเยอะนะครับสนใจดี ช่วยกันแบ่งเบาบางทีเขาก็รู้ เขาก็เอาอาหารมาช่วยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมาช่วยมาอะไรดูแล แต่ใช้ได้แต่ว่าได้องค์กรมาช่วยดูแล ทีหนึ่งก็ แบ่งเบาไปได้เยอะมากเห็นครับเยอะมาก ต้องขออนุโมทนานะอนุโมทนากับ โยมผู้มี จิตศรัทธา น้อมนำอาหาร มาให้ เป็นอาหารสัตว์ โดยทั่ว โดยหลายๆรวมหลายๆคนอะไรโดยเฉพาะโยมองค์กรพิทักษ์สัตว์ด้วย ก็ขอให้อนุโมทนา สิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้ มีความสุขและความเจริญ ด้วยอายุอโนสุขังพลังนะครับความเจริญ
ไม่เคยเห็นคนเมาไง
ดื่มเหล้าขาดสติ
ไอ้ดื่มกันเฮ้ยแจ๋ว
ขาดสติเรื่องความสะอาด
เอาเงินไปซื้อเหล้า
ขาดสติเรื่องเงิน
มองหน้าหาเรื่องอ่ะ
ขาดสติเรื่องควบคุมอารมณ์ ขาดสติในทุกเรื่อง หนูอยากอยู่กับพ่อคนไหน
ได้แล้วก็ไป
มีสติสู้วิกฤตงดเหล้าเข้าพรรษา
เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สกมช. หรือ National Cyber Security Agency NCSA นะคะจัดงานเปิดตัวสำนักงานอย่างเป็นทางการเพื่อรับมือกับภัยคุกคามด้านไซเบอร์นะคะที่นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศอีกทั้งยังได้เร่งดำเนินการการทำงานนะคะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนำโดยนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมโดยพลโทดร.ปรัชญาเฉลิมวัฒน์นะคะเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติร่วมเปิดงานในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบซูม
นับเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกวาระหนึ่งสำหรับสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช.
ที่ได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารและผู้แทนทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ได้มากล่าวเปิดงานในวันนี้นะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรม การสร้างการรับรู้ การจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช ในรูปแบบออนไลน์ในวันนี้ด้วยครับ ในโลกปัจจุบัน เทคโนโลยีดิจิตอลได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวัน การใช้เงิน การเดินทาง การรักษาพยาบาล การประกอบธุรกิจ การทำงาน การซื้อสินค้า และการบริการต่างๆ สถานการณ์ดังกล่าวได้ส่งผลให้ภัยคุกคามทางไซเบอร์ มีความซับซ้อน และมีรูปแบบที่หลากหลาย มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอาจส่งผลให้เกิดความเสียหายกับระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจจะเกิดกับหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานทางสารสนเทศที่สำคัญของประเทศ เราจึงจำเป็นต้องตื่นตัว เฝ้าระวัง และหาทางรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัล สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช ได้รับการจัดตั้งขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ พุทธศักราช 2562 โดยมีหน้าที่กำหนดนโยบาย ออกระเบียบมาตรการ มาตรฐานขั้นต่ำ และแนวทางปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์สำหรับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เป็นหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ ในการร่วมกันป้องกันรับมือและลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์มิให้เกิดผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชน ตลอดจนสร้างความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ รวมทั้งหน่วยงานจะรับผิดชอบภารกิจตามพระราชบัญญัติและประสานการปฏิบัติงานร่วมกันทั้งภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าในสถานการณ์ทั่วไป หรือในสถานการณ์ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงอย่างร้ายแรง เพื่อทำให้การป้องกันและการรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในวันนี้สกมช.ได้รับโอกาสที่ดี และเห็นควรจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้ขึ้น เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ได้รับรู้ถึงการจัดตั้งหน่วยงาน เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือ และเกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ในด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ และเพื่อให้หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ Critical Information Infrastructure และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอื่นๆ ได้มีโอกาสในการพัฒนาความร่วมมือ และประสานการดำเนินการ ให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันหนึ่งการปฏิบัติงานของสกมช.มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และสกมช.พร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำข้อเสนอแนะจากทุกฝ่าย เพื่อให้สำนักงานสามารถขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของประเทศ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ
และสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ หากพบการโจมตีทางไซเบอร์ สามารถติดต่อแล้วก็ส่งเอกสารนะคะมาได้ที่อีเมล หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 021416885 หรือจะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะของสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ NCSA Thailand ได้เลยนะคะ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA จัดงานพิธีประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบนิเวศสำหรับสตาร์ทอัพของประเทศไทย Prime Minister Award National Startup 2021 และผู้ที่มีส่วนร่วมนะคะในการนำนวัตกรรมเข้ามาแก้ไขปัญหาวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 Prime Minister Award Innovation for Crisis นะคะภายในงาน Startup แล้วก็งาน Innovation Thailand Expo 2021 Startup X Innovation Thailand Expo 2021 โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอว.ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว โดยได้จัดงานไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ณ ชั้น 1 อุทยานนวัตกรรมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
ครับการจัดงานStartup and Innovation Thailand Expo หรือที่เราเรียกว่า SITE นะครับประจำปี 2021 เนี่ยเป็นการจัดงานในช่วงระยะเวลาที่ยังจัดงานเชิงกายภาพไม่ได้นะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มทำแพลตฟอร์มที่ใช้ Startup ทำในเรื่องของการจัดนิทรรศการแล้วก็การประชุมสัมมนาในรูปแบบของโลกเสมือนจริงนะครับปีนี้เราพัฒนาต่อยอดงานหลักๆจะอยู่ในโลกเสมือนจริงหมดนะครับแล้วก็มีอวตารด้วยแสดงว่าคนที่เข้ามาชมงานเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่าโลกเสมือนจริงแล้วก็มี AI ในการที่จะประมวลผลการสัมมนาแล้วก็เทรนด์ต่างๆเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเป็นการที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางนวัตกรรมของสตาร์ทอัพไทยแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทขนาดใหญ่หน่วยงานราชการและก็มหาวิทยาลัยด้วยนะครับธีมปีนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเชิงลึกหรือที่เราเรียกว่า Deep Technology Startup ครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญมีอยู่ 2 ข้อนะครับเราจะเห็นได้ว่าการเติบโตของการลงทุนด้าน Tech Business ที่เราเรียกว่าธุรกิจที่ต้องใช้ Deep Tech เนี่ยที่เป็นที่มาที่ไปของธีมในปีนี้มันเห็นชัดขึ้นนะครับมีการที่บริษัทที่เป็นบริษัท Corporate ใหญ่ๆเนี่ย หลายบริษัทเริ่มลงทุนในการที่จะซื้อบริษัทในระดับชาติในระดับนานาชาติในขณะเดียวกันในบริษัทของไทยเนี่ยก็มีการ spin off งานวิจัยออกมาและตั้งบริษัทหลากหลายสาขานะครับเกษตรอาหารการแพทย์เนี่ยเริ่มมีให้เห็นมากขึ้นในเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นนั่นแสดงว่าเรามีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีและออกมาตั้งบริษัทแล้วบริษัทขนาดใหญ่ของไทยเนี่ยลงทุนจริงอันนี้มีภาพที่เห็นชัดเจนมากขึ้นสะท้อนจากการที่เราได้อันดับหนึ่งนะครับสัดส่วนการลงทุนด้าน Innovation ระหว่างภาคเอกชนกับรัฐ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญนั่นก็คือการที่มหาวิทยาลัยหน่วยงานวิจัยเนี่ยเริ่มที่จะอยากจะให้เอางานวิจัยของเขาออกไปตั้งบริษัทและเริ่มอยากจะทำสะพานเชื่อมกับกลุ่มที่เราเรียกตัวเองว่า Angel Investor เรียกในส่วนตัวเองเรียกว่าเป็น Venture Capital ที่เป็น Corporate เนี่ยเข้ามาคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆนั่นแสดงว่าองค์การการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบจากโควิดแต่ว่ามันเป็นโอกาสในการที่บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่เขาสามารถเลือกเทคโนโลยีแล้วก็เอามาลงทุนต่อได้ครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
ทางรายการนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ